คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม จะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะเจอกันอีกแล้วในรอบเที่ยงนะ ก็มาในช่วงกู๊ดลักนะครับ เพิ่งแจ้งเลยนะ สดๆใหม่ๆนะครับ กับเจ๊สวยชอบมาในรอบของเจ๊สวยซะด้วยนะ ก็แจ้งเข้ามาเที่ยงถึงบ่ายนะครับสองค่ายค่ายละ4เกมเหมือนเดิมนะ สำหรับรอบนี้ที่น่าสนใจ ไม่มี นะ ก็มาเลือกเล่นมาจองสองละกันนะครับ ในวันสิ้นเดือนแบบนี้ กับป้าตลาดไม่คาดหวังเท่าไหร่นะ เพราะว่าเล่นกับมัน ส่วนมากจะเสียมากกว่าได้นะครับ ในกลุ่มก็คร่าวๆประมาณนี้นะ ก็มีทั้งได้ทั้งเสียนะครับ ในวันสิ้นเดือนแบบนี้ผมก็ คิดว่าควรระมัดระวังกันหน่อยนะ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไปลุย อ่ะเอาทุนมาที่500นะครับ500ก็เบสิกนี่แหละ
Okay.
กำลังดีนะครับ ไม่เยอะไม่น้อยไป โอเค5ขีดได้ก่อน19 บาท ได้5ขีดเฮ้ยเหลือ5ขีดจะมาดี โอเค2จุด โอ้ไม่มีต่อเหรอ โอเคตัวจีแดงได้มีวายแต่ยังไงโอ้โห วายยังไม่จ่ายนะเทอร์โบไปอ่ะ อู้ scatter มาครับเข้าตำรา30หมุน ยังไงเพื่อนโอเคได้2จุด5ขีดต่อ5จุดด้วย ยังไงอีก <laughs> โอเคก็ถือว่ามีคอมโบ5จุดโอเคครับตัวจีนด้วย5ขีดไม่ลง ไอ้ยังไง <laughs> แต่มาจองสองนะ เวลา มันตื่นตาตื่นใจอย่างก็คือ ตัวทองนะครับ มันเยอะ แต่บางทีมันก็ไม่จ่ายนะ มาให้ตื่นเต้น ให้ตื่นตาตื่นใจ ตื่นตะลึงเฉยๆนะครับ ยังไงเพื่อนตัวจีนได้ มีต่อไหม โอ้โห ชมว่าก็จ่ายดีอยู่แต่ ทุนเรานี่ไปแล้วนะครับ <laughs> เหมือนจะลดลงนะ โอเค 30 หมุนนี้ฟรีไม่เข้า บอกไว้เสมอนะครับ มันไม่ได้ชัวร์ 100% นะว่ามันจะเข้าฟรีนะครับ มันเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจอ่ะ ส่วนมากเราจะได้อ่ะ มันจะเข้านะ แต่มันไม่ได้ 100% นะครับ ไม่ใช่บอกโหทำปุ๊บมันจะเข้าชัวร์ๆนะ ไอ้30 หมุนเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็น ฟุกซะมากกว่า ตามจังหวะของมันนะครับ โอ้ย เชื่อมาแล้ว <laughs> เอาดิ โอ้ย เข้าฟรีเบ็ด10ยังไง โอ้ยวาย3ตัว มาดี มาวายอีก2ยังไงเพื่อน มีวายต่อ วายตรงกลาง ไกลไปนิดแต่ก็ได้ ยังไง5จุด เสียดายตัวจีนแดง เฮ้ย เอาเรื่อง 799 นะครับ ผมขอเบาๆนะ เปิดดวงแรกของวัน โอ้โห แต่เมื่อวานมีดวงกับการแตกในมาก แต่แม่งไม่จ่าย แตกในโคตรบ่อย ยังไง แต่ตัวทองมันอลังการจริง แต่ก็อย่างว่านะครับ บางทีก็จ่าย บางทีก็ไม่จ่าย แต่ถ้าจ่ายก็แบบ โอ้โห สวยดูดีนะ ยังไง 75 บาท จะถึงพันหรือเปล่าเนี่ย ปีนี้ ยังไง โอ้โห 16 บาทก็มา บ้านะ ไอ้ยังไงเพื่อน <laughs> 2 บาทก็มี แต่ถึงพันอยู่ โอเค 100 เท่าของเบ็ด ก็โอเค 1,007 บาท 1,200เอา ยังไม่เปลี่ยนดีกว่านะ ออโต้สัก10ทีดีกว่ามา เผื่อเราจะมีดวงกับเบ็ดนี้ ยังไง scatter ก็หลอกลวง ยังไงเพื่อน ได้2ขีด อุ้ย มีไว้ ได้ โอเค2จุดด้วย มาดี โอ้ย162 เอาดิ สี่เหลี่ยมตัวจีน105 โอเค แตกนอกไป1แมตช์318แจ่มเลย 1,500อ่ะ มา ไหนๆก็ไหนๆเพิ่มเบ็ดไป เบ็ดยี่นะครับ30 ที แต่ไม่รู้จะเข้าอีกหรือเปล่า เพราะว่ารอบแรกที่เราทำมันก็ไม่เข้านะครับ ยังไงเพื่อน อึบหน่อย เอาหน่อย <laughs> ตัวจีน โอ้โห ไม่ให้ แต่เล่น อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอเค เข้าฟรีเบ็ดยี่ โอ้โห เบ็ดยี่ อ่ะ ผมจะไม่โลภมาก 2,000 2,000 พอเลิก นะ เมื่อกี้จะพูดเลยนะ อ๋อ มาเล่น2นะครับ มาเล่น2ก็คิดถึง1ยังไงเพื่อน 5ขีด ดูดี เอ้า โอ้ วายไม่จ่ายอีกแล้ว วายช่องที่2ด้วยนะ ยังไง โอเค มีวาย ได้ตัวจีน มีวาย อีก3จุด ไม่แบ่งไม่เผื่อที่ให้ใครเลยนะ วาย2ตัว อย่างเงี้ยดี เอาดี 112 จะถึงไหมเนี่ย 2,000 เนี่ย ขีด สุดท้าย ขอเถอะ โอ้โห ไอ้เจี๊ย ขี้เหร่เกิน 520โอ้ อ่ะ ขอให้มันถึง 2,000 นะ อุ๊ย เหมือนข้างนอกจะดี ยังไง เอ้ย โอ้ จะถึงไหมเนี่ย 2,000 เฮ้ยวาย2ตัว มาเพื่อน อุ้ย ดอกนี้ 360 <laughs> มาดี เอา โอเค 419 2,001 อ่ะ ปัดเศษแล้วกันนะ ปัดเศษ100กว่าบาทเนี่ย ถ้าถึง 2,500 ก็เลิก แต่ถ้าเหลือ 2,000 ก็เลิกนะครับ จะถึงไหมเนี่ย เออ ยังไง ไม่คึกสักหน่อยเหรอ ยังไงเพื่อน <laughs> อ๋อ รถมา มา อันนะ ยังจะยื้อ ทีนึง โอเค เหลือ 2,000 กลมๆ อ่ะ เศษอีก1บาทพอนะครับ เลิก ทำให้ดูเลยว่า อย่าลบ <laughs> อย่าลบเยอะ นะ พอ เราตั้งใจไว้ให้เป็นแบบไหนเราก็ควรพอนะครับ ถ้าเราตั้งเป้าไว้สูง นะ ความเสี่ยงเราก็เยอะ เราอย่าหวังเยอะนะครับ เอาทุนมา500 ตอนนี้ 2,000 กำไร 1,500 พอดีกว่านะ มันสิ้นเดือนด้วยนะ อย่าคิดว่าสิ้นเดือนมันจะแจกนะครับ มันแดกนะ บอกให้ ก็โอเคสำหรับรอบนี้พอแค่นี้ แล้วกันนะ เหมือนเดิมก่อนจากฝากกลุ่มไว้หน่อย สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้ว ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ